สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านหนูจะมาชวนทำเค้กกระปุกรสช็อกโกแลตแบบง่ายๆ หลังจากคลิปที่แล้วเราทำตัวเค้กกันไปแล้ว วันนี้เราจะมาทำตัวซอสแล้วก็ตัววิปครีมรสช็อกโกแลตกันนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำพร้อมกันเลยค่ะ เราก็จะมาทำตัวซอสกันก่อนค่ะ ใช้แป้งกวนไส้หรือว่าแป้งข้าวโพดก็ได้นะคะจำนวน สิบห้า กรัม ตามด้วยน้ำตาลทราย ห้าสิบ กรัม ผงโกโก้ ยี่สิบ กรัมเราจะคนให้ส่วนผสมเข้ากันก่อนนะคะ ตัวแป้งแล้วก็ผงโกโก้ของเราจะได้ไม่เกาะตัวเป็นก้อน เวลานำมาละลายด้วยนมก็จะละลายได้ง่ายขึ้นค่ะ ได้แล้วก็ตามด้วยนมสดรสจืดลงไปค่ะ จำนวน สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร จะใช้เป็นนมกล่องหรือว่านมพาสเจอไรส์ก็ได้เหมือนกันนะคะ คนให้ผงโกโก้แล้วก็น้ำตาลละลายค่ะ ได้แล้วก็นำมาตั้งไฟกลางค่อนไปทางอ่อน กวนไปเรื่อยๆจนตัวซอสของเราข้นขึ้นค่ะ พอเห็นเป็นริ้วตะกร้อแบบนี้แล้วก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เราจะไม่กวนนานนะคะ เดี๋ยวซอสข้นเกินเมื่อนำไปราดที่หน้าขนมแล้วหน้าขนมของเราจะไม่เรียบนะคะ ได้แล้วเราก็จะใส่ตัวเนยเค็มลงไปค่ะจำนวน ยี่สิบ กรัมคนให้เนยละลาย แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับตัวเนยตรงนี้นะคะ ถ้าใครไม่มีจะไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าใส่เขาก็จะทำให้ตัวซอสของเรามีความมันวาว แล้วก็น่าทานยิ่งขึ้นนะคะ ได้แล้วก็รีบนำไปราดใส่หน้าขนมได้เลยค่ะ โดยตัวเนื้อขนมเค้กของเราก็จะนำมาใส่กระปุกไซส์สามออนซ์แบบนี้นะคะ สำหรับวิธีการทำตัวเค้กก็สามารถย้อนกลับไปรับชมในคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยค่ะ สำหรับขั้นตอนการราดซอสนี้แนะนำให้เพื่อนๆทำด้วยความเร็วมือนะคะ ตัวซอสของเราก็จะราดได้ง่ายแล้วก็หน้าเรียบสวยแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็วางพักไว้ให้เย็นต่อมาเรามาทำวิปครีมกันต่อเลยค่ะ เราจะใช้เป็นนมสดรสจืดจำนวน สองร้อย มิลลิลิตร นะคะ นำไปแช่ให้เย็นจัดๆเลยค่ะ โดยเราจะนำมาผสมกับตัววิปปิ้งครีมชนิดผงรสหวานนะคะจำนวน หนึ่งร้อย กรัมค่ะ ก่อนตีก็แนะนำให้ใช้หัวตะกร้อคนๆให้ผงวิปละลายคร่าวๆก่อนนะคะ เวลาตีแล้วจะได้ไม่ฟุ้งค่ะ พอได้แล้วก็ตีด้วยความเร็วสูงนะคะ จนวิปของเราตั้งยอดดีค่ะ ในส่วนของระยะเวลาเราไม่ได้กำหนดนะคะ ขึ้นอยู่กับความแรงของเครื่องตีเพื่อนๆแต่ละคนด้วยค่ะ เมื่อวิปของเราตั้งยอดดีแล้วก็ให้ตะล่อมขอบอ่างก้นอ่างสักรอบนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเพิ่มความหวานด้วยนมข้นหวานลงไปจำนวน สามสิบ กรัม ซึ่งปริมาณตรงนี้เพื่อนๆสามารถปรับเพิ่มปรับลดได้ตามชอบเลยนะคะ ต่อมาก็ตามด้วยผงโกโก้ สิบห้า กรัม ก็ตีให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากัน แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะได้แล้วก็นำไปใส่ถุงบีบ ตกแต่งหน้าขนมได้ตามชอบเลยค่ะ สำหรับวันนี้เราก็ใช้หัวบีบ สองดี บีบเป็นรูปดอกกุหลาบแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูขนมของเราวันนี้ ตัวเนื้อขนมเค้กนุ่มๆ ซอสช็อกโกแลตเข้มข้น แล้วก็ตัววิปครีมอร่อยๆค่ะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบแล้วก็ไปลองทำทานกันดูนะคะสำหรับวันนี้ครัวบ้านหนูก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ